เปลี่ยนผลในวันหน้า เริ่มสร้างเหตุแห่งบุญในวันนี้ หลวงพ่อพุธ ฐานิโย สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่กำลังหาคำตอบให้กับชีวิตทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะเปลี่ยนชีวิตนะครับ คุณเคยเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่เข้าใจไหมครับ เช่น ทำไมเราทำดีแล้วยังต้องเจอเรื่องร้าย ทำไมคนบางคนเกิดมาพร้อมความสมบูรณ์ทุกอย่าง ทั้งที่ดูเหมือนไม่ได้พยายามอะไรเลย หรือเมื่อเกิดเรื่องไม่ดี เรามักจะบ่นว่าซวยจัง หรือเป็นเรื่องบังเอิญอยู่เสมอ จริงๆ แล้ว ในจักรวาลแห่งธรรมะ ไม่มีคำว่าบังเอิญอยู่จริงเลยครับ คำตอบสำหรับทุกสิ่งที่เราประสบอยู่ในชีวิต ถูกรวบรวมไว้ในคำสอนอันทรงพลัง ของหลวงพ่อพุธ ฐานิโย แห่งวัดป่าสาลิวัน ที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกสิ่งเป็นผลของเหตุที่เรากระทำไว้ ทั้งดีและไม่ดี หากอยากเปลี่ยนผลในวันหน้า ก็เริ่มสร้างเหตุแห่งบุญในวันนี้ คำสอนนี้เป็นมากกว่าปรัชญาครับ แต่เป็นแผนที่ชีวิตที่ช่วยให้เราเข้าใจว่า ชีวิตเราไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นเรื่องของการสร้างสรรค์ในทุกขณะจิต วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เราจะหยุดบ่นเรื่องผลกรรมในอดีต แล้วหันมาสร้างเหตุแห่งบุญใหม่ เพื่อออกแบบอนาคตที่เราต้องการได้อย่างไรครับ แก่นแท้แห่งกรรม ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ เพื่อนๆครับ หลายคนเข้าใจคำว่ากรรมในแง่ลบเสมอ แต่ในทางพุทธศาสนาคำว่ากรรม แปลว่าการกระทำซึ่งครอบคลุมทั้งการกระทำที่ดีและไม่ดี หลวงพ่อพุธท่านสอนให้เราเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่เราประสบอยู่คือผลที่สุกงอมแล้ว ไม่ว่าจะเป็น สุขภาพที่ดีหรือแย่ ฐานะทางการเงินที่มั่นคงหรือติดขัด ความสัมพันธ์ที่อบอุ่นหรือแตกร้าว ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ที่สะท้อนกลับมาจากการกระทำที่เราเคยทำไว้ ซึ่งตรงกับหลักการที่ว่า เจตนาเป็นตัวกรรม ตามที่หลวงพ่อพุธได้เน้นย้ำไว้ว่า เจตนาคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ในทางธรรมะ สิ่งที่จะเป็นกรรมได้ต้องมีเจตนานำหน้า กรรมทางกาย เราตั้งใจทำอะไร เช่น ช่วยเหลือคน ทำลายชีวิตอื่น กรรมทางวาจา เราตั้งใจพูดอะไร เช่น ให้กำลังใจ นินทาว่าร้าย กรรมทางใจ เราตั้งใจคิดอะไร เช่น คิดเมตตา คิดพยาบาท หลวงพ่อพุธท่านสอนให้เราเข้าใจว่า หากเรากระทำสิ่งใดด้วยความไม่ตั้งใจ หรือขาดสติ แม้จะไม่หนักถึงขนาดเป็นกรรมหนัก แต่ก็ทำให้ศีลเศร้าหมองได้ และการกระทำเหล่านั้นก็ยังสร้างร่องรอยในจิตใจของเราอยู่ เปรียบเทียบง่ายๆครับ เหมือนเราโยนก้อนหินลงไปในน้ำ ไม่ว่าก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ มันย่อมสร้างระลอกคลื่นเสมอ หรือถ้าเราปลูกมะม่วง เราย่อมไม่มีทางเก็บผลส้ม เหตุที่เราปลูกในอดีตทั้งดีและร้าย ได้ส่งผลมาเป็นปัจจุบัน และสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็กำลังเป็นเหตุแห่งอนาคตของเราเองอย่างเที่ยงตรง การที่เราเข้าใจว่า ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ จึงไม่ใช่การโทษโชคชะตา แต่คือการยอมรับในอำนาจของการกระทำของเราเอง และพร้อมที่จะรับผิดชอบอย่างเต็มที่ครับ ไขปริศนา ทำไมคนชั่วได้ดี คนดีกลับลำบาก เพื่อนๆครับ คำถามที่ท้าทายศรัทธาในกฎแห่งกรรมที่สุดคือ ทำไมคนบางคนทำชั่วในปัจจุบัน แต่ชีวิตเขากลับรุ่งเรือง หรือทำไมเราทำดีแทบตาย แต่เรื่องร้ายก็ยังตามมาไม่หยุด หลวงพ่อพุธท่านได้อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างลึกซึ้งว่า ผลกรรมที่เราเห็นนั้นไม่ใช่ผลจากเหตุเดียว แต่มันคือผลรวมของบัญชีกรรมทั้งหมด ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน บุญเก่ามาสนับสนุน สำหรับคนที่ทำชั่วในปัจจุบันแต่ยังรุ่งเรือง นั่นเป็นเพราะบุญเก่าในอดีตชาติปางก่อนของเขา ยังมีกำลังมากพอที่จะส่งผลดีในชีวิตปัจจุบัน เหมือนมีเครดิตเก่าหนุนอยู่ แต่เมื่อบุญเก่าหมดลง และกรรมชั่วใหม่ให้ผล ความทุกข์เขาจะตามมาอย่างรวดเร็ว วิบากเก่ามาตัดรอน สำหรับคนที่ทำดีในปัจจุบันแต่ยังเจอเรื่องร้าย นั่นเป็นเพราะวิบากกรรม หรือผลของกรรมที่ไม่ดีจากอดีตกำลังส่งผลอยู่ เหมือนกับว่าเราพยายามรดน้ำต้นไม้ดีๆ คือการทำบุญใหม่ แต่ดินยังเต็มไปด้วยสารพิษเก่าๆอยู่ คือบาปเก่า แล้วเราควรทำอย่างไร หลวงพ่อพุธท่านสอนว่า เมื่อเราเจอวิบากกรรมที่ทำให้ชีวิตลำบาก อย่าท้อแท้ อย่าหยุดทำความดี เพราะนั่นคือโอกาสที่เราจะได้ใช้หนี้เก่าไปพร้อมกับการสร้างเครดิตใหม่ เมื่อทุกข์ให้รู้ว่านี่คือผลของอดีต และยอมรับมันด้วยใจที่เป็นกลาง เมื่อใจน้อมเชื่อในผลแห่งกรรม เราจะเข้าใจว่าการทำดีในวันนี้ไม่ได้หายไปไหน แต่มันกำลังทำหน้าที่สะสมพลัง เพื่อให้ผลในเวลาที่เหมาะสม การทำความดีในขณะที่เจอความทุกข์จึงเป็นการสร้างเหตุแห่งบุญที่บริสุทธิ์และมีพลังมากที่สุด เพราะเป็นบุญที่เกิดขึ้นด้วยจิตที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อผลลัพธ์ภายนอกครับ กุญแจสำคัญ การสร้างเหตุแห่งบุญในวันนี้ มาถึงหัวใจของคำสอนหลวงพ่อพุธ ฐานิโยในวันนี้คือ หากอยากเปลี่ยนผลในวันหน้า ก็เริ่มสร้างเหตุแห่งบุญในวันนี้ การสร้างเหตุแห่งบุญในวันนี้ ไม่ใช่แค่การทำบุญด้วยเงินทองเท่านั้น แต่คือการลงมือพัฒนาจิตในทุกขณะของเรา ตามแนวทางของหลวงพ่อพุธที่เน้นการเจริญสติและภาวนา 1. สร้างบุญด้วยสติ เหตุแห่งปัญญา หลวงพ่อพุธท่านชี้ว่า การฝึกสมาธิและเจริญสติเป็นบุญที่วิเศษที่สุด เพราะเป็นการพัฒนาจิตให้มีพลังและคุณภาพ ทำจิตให้มีสิ่งรู้ ฝึกให้จิตมีสติรู้อยู่กับลมหายใจ หรือคำภาวนา ผลลัพธ์ทันที เมื่อจิตสงบ มันจะเกิดความรู้ธรรม เห็นธรรมปรากฏขึ้นภายใน ซึ่งทำให้เรารู้เหตุ รู้ผล หยุดสร้างบาป เมื่อเรามีสติรู้อยู่ที่จิต ตัวผู้รู้จะสามารถตัดกระแสบาปสังขาร ที่คอยปรุงแต่งให้เราทำชั่วได้ ทำให้เรามีหิริโอตปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง 2. สร้างบุญด้วยกายและวาจาที่เป็นปกติ บุญที่สำคัญที่สุดและอยู่ใกล้ตัวที่สุดตามคำสอนของหลวงพ่อพุธคือ ความกตัญญูและการเลี้ยงดูบิดามารดา บุญสูงสุดใกล้ตัว การทำบุญกับพ่อแม่คือการสร้างเหตุแห่งมงคลชีวิตที่ให้ผลเร็วและแรงที่สุด การสร้างเหตุที่ดีในการทำงาน ในฐานะคฤหัสถ์เราต้องใช้ชีวิตอย่างฉลาดและไม่ผิดศีล เช่นในการค้าขาย หลวงพ่อพุธท่านสอนว่า เป็นคนฉลาดในการคำนวณต้นทุน เพื่อไม่ให้เรามีเจตนาโกหก ซึ่งถือเป็นการรักษาศีล และสร้างเหตุแห่งความสุจริต การรักษาศีลห้า ศีลเป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก เปรียบเหมือนเปลือกไข่ที่ปกป้องไข่แดงไว้ การรักษาศีลทำให้กายและวาจาสงบ ทำให้การทำสมาธิก้าวหน้าและทำได้ง่ายขึ้น เพื่อนๆครับ เหตุแห่งบุญที่เราสร้างในวันนี้จึงไม่ใช่แค่การบริจาคเงินทองเท่านั้น แต่คือการลงมือพัฒนาจิตในทุกขณะของเรา ตามแนวทางของหลวงพ่อพุธที่เน้นการเจริญสติและภาวนา สรุปและการนำไปใช้ สรุปได้ว่าชีวิตเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นไปตามหลักเหตุผลที่เที่ยงตรงของกฎแห่งกรรม หากตอนนี้คุณกำลังเจอผลที่ไม่พึงพอใจ ขอให้คุณยอมรับว่านี่คือการชดใช้ในอดีต และจงใช้พลังในปัจจุบันของคุณ คือ 1. หยุดสร้างเหตุร้าย มีสติรู้ทันจิตที่คิดจะทำชั่วทางกาย วาจา ใจ 2. เริ่มสร้างเหตุบุญใหม่ เจริญสติและสมาธิให้จิตมีพลัง และทำความดี โดยเฉพาะการดูแลบิดามารดาและการรักษาศีลให้มั่นคง เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนเหตุในวันนี้ ผลในวันหน้าย่อมต้องเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ตามคำสอนของหลวงพ่อพุธ ฐานิโย ถ้า EP นี้ช่วยคุณเห็นหนทางในการออกแบบอนาคต และเข้าใจกฎแห่งกรรมได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โปรดช่วยให้ธรรมะนี้ขยายวงกว้างออกไปครับ กดติดตามช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิตไว้เลยนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกหลักธรรมที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตให้ดีขึ้นทุกวัน กดไลค์คลิปนี้ ถ้าคุณพร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิต และเริ่มสร้างเหตุแห่งบุญใหม่ตั้งแต่วินาทีนี้ กดแชร์คำสอนอันทรงพลังของหลวงพ่อพุธ ฐานิโยนี้ ไปให้เพื่อนๆที่กำลังท้อแท้กับชีวิต ได้มีแผนที่ชีวิตเพื่อสร้างอนาคตที่ดีด้วยมือของตัวเองนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ